สูตรหมักผมด้วยกระเจี๊ยบเขียวก่อนจะไปฟังอย่าลืมติดตามพี่มดนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กด repost ให้พี่มดด้วยค่ะ ใครบ้างมีปัญหาผมแตกผมเสียจากการทำสีบ่อยๆ ยืดผมดัดผมกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เปลี่ยนผมเสียให้เป็นผมสวยได้ เป็นเคราตินนะคะ ธรรมชาติทำให้ผมของเราเงานุ่มเด้งฟื้นฟูเส้นผมนะคะ ให้แข็งแรงให้มี volume ดูหนานุ่มนะคะ ผมหยิกชี้ฟูแห้งทำให้ผมของเรานะคะ สลวยสวยนั่นเองนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะนำกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ มาหั่นเป็นท่อนๆล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนำไปต้มนะคะ กับน้ำประมาณ 1 ลิตรนะคะ ต้มไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ กรองเอาแต่น้ำแล้วก็เอาน้ำของกระเจี๊ยบนะคะ มาหมักผมของเราประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 30 นาทีนะคะ ล้างแล้วก็สระออกนะคะ แล้วก็เซตผมได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ จะทำให้ผมของเรานะคะ มีน้ำหนักนุ่มสลวยเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้นะคะพี่มดก็ได้มาจากช่องทางของคนต่างประเทศค่ะ เอามาแบ่งปันกันนะคะ บอกได้เลยนะคะ พี่มดลองทำแล้วทำให้ผมของเรานะคะ นุ่มแล้วก็ดูนะคะ มีวอลลุ่มด้วยค่ะ เป็นธรรมชาติ